ณ บัดนี้ ถึงเวลาได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา บริกรรม รวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายใน ธรรมดาจิตใจ อันมีกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น ย่อมไม่รู้สึกตัว เมื่อสังขารมารกิเลสมารอันใด มาถึงเข้า จิตอันนั้นมันก็ไปตาม มารสังขารอันนั้น พาให้ลุ่มหลงมืดมนอนธการ ไม่มีความแจ้งสว่างในดวงใจ ก็เพราะว่า คำว่าอวิชชาตัณหานั้น เมื่อมันมีอยู่ในใจผู้ใด จิตใจของผู้นั้นมันก็เลยเป็นหมู่กันกับกิเลส เมื่อกิเลสราคะมี จิต มันก็แยกไม่ออก ภาวนาไม่ออกจากอารมณ์กิเลสนั้น จิตใจมันก็มืดมนอนธการ จะนั่งสมาธิภาวนามันก็อ้างโน้นอ้างนี่ เช้าก็ว่าเช้าสายก็ว่าร้อน อ้างกลางวันกลางคืน พระพุทธองค์ท่านจึงให้ลำลึกว่า ไม่ต้องไปอ้างวันคืนเดือนปี ดูลมหายใจของตัวเอง ว่าลมหายใจมีอยู่หรือไม่ เมื่อมีลมหายใจอยู่ก็นั่นแหละ จะภาวนาบทใดข้อใดก็ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อนึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าหากว่าลมเข้าไปลมออกมาก็มีแต่ลมธรรมดา จิตใจนึกน้อมในคุณพระรัตนตรัยไม่มี จิตใจที่จะมุ่งมั่นต่อทานศีลภาวนาไม่มี ก็ชื่อว่าเป็นคนประมาท คนประมาทความประมาทในจิตใจของคนเรานี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตใจติดข้องพัวพันอยู่ในวัฏสงสาร แม้พระพุทธเจ้า ในแผ่นดินที่เรามาเกิดอาศัยอยู่นี่ จะมีพระพุทธเจ้าโกกุสันโธมาตรัสโปรดสัตว์ทั้งหลาย นับ เป็นอสงไขยสงไขยไปสู่นิพพาน แต่จิตใจคนเรามันก็ยังไม่ไป ยังยินดีพอใจอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม วนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า ต่อมา พระพุทธเจ้าโกนาคมโน กัสสโปจนถึงโคตโม จิตใจอันนี้มันก็ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมที่จะไป สู่นิพพาน นี่แหละท่านว่ามันมืดมันหลง ไม่มีที่ว่าท่านก็เรียกว่า หลงนี้จะแก้ได้อย่างไรก็แก้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าไปนี่ ถ้าลมหายใจไม่ออกก็ตาย คือให้เพ่งให้เห็นว่าความตายมันมีอยู่ทุกลมหายใจ ไม่ให้จิตใจมันวอกแวกหวั่นไหวสั่นสะเทือนไปที่อื่น ให้มองเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก จะภาวนาบทใดข้อใด ก็ได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่านึกได้เจริญได้ทุกลมหายใจ ไม่ปล่อยให้จิตใจพลั้งเผลอลุ่มหลงจนกระทั่งหาเวลาภาวนาไม่ได้ เรียกว่าไม่พร้อมทุกลมหายใจ ชื่อว่าเป็นความประมาท ความประมาทมันอยู่ที่ใจ เมื่อใจขาดสติความระลึกได้ ใจอันนี้มันก็ประมาทมัวเมา เข้าใจว่าเรายังไม่แก่ไม่ชรา เข้าใจว่าเรายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เข้าใจว่าเราคงไม่ไม่ตายง่ายๆ คิดเอาหมายเอา เวลาความตาย เวลาความแก่ เวลาความเจ็บ มันเข้ามา มันมีเวลาหรือไม่ มันเลือกฤดูกาลหรือไม่ เราไม่ได้ภาวนาเพียรเพ่งดูให้แจ้งในจิตในใจ อย่าว่าแต่ความตายเลย เวลามันจะเจ็บอะไรขึ้นมาปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย มันมีวันคืนเดือนปีที่ไหน เวลามันเจ็บขึ้นมาจิตมันก็เป็นทุกข์เป็นร้อน คือว่าไม่ได้ไกล่กรองพิจารณาว่า ความเจ็บมันมีได้ทุกลมหายใจ อันความเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ใช่อย่างเดียวมันหลายอย่าง ที่มันจะเกิดขึ้นได้ในโลกประขันร่างกายคนเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้นึกถึงมรณะภัยคือความตาย ที่จะมาถึงตนและความตายนี้ก็เคยมาทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าคนเราจะเกิดมาภพใดชาติใด แม้ยังไม่ถึงความตายก็ตาม ให้รู้ว่ามันต้องตายแน่ๆ ต่างแต่ว่ามันเร็วหรือช้าเท่านั้นแหละ หน้าหรือหลังกันเท่านั้นเอง ฉะนั้นความตายพระพุทธเจ้าจึงเป็นอุบายอันสำคัญ ถ้าผู้ใด กำหนดได้ทุกลมหายใจจนจิตใจไม่รั่วไหลไปที่อื่น จิตใจดวงนี้จะมีความสงบตั้งมั่น ลงไปในจิตใจ จะมองเห็นภัยอันตราย แล้วก็จะมีความสลดสังเวช ในชราพยาธิในมรณะกรรมฐานที่มันจะปรากฏ ขึ้นมานั้น จิตประมาทมัวเมาเพลิดเพลินลุ่มหลงไปตามอำนาจกิเลสย่อมไม่มี เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บไข้และความตายของคนเหล่านั้น ไม่ได้บอกวันคืนเดือนปีไม่มีตัวอักษร เวลามันถึงเข้า เมื่อใดก็เมื่อนั้นย่อมมีความตายเป็นผลที่สุด ใครจะมาเลือกเอาว่าวันนี้ข้าไม่ตาย ปีเดือนนี้ข้าไม่ตาย ปีนี้ไม่ตาย ไม่ได้ทางนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แหละ ต้องไม่ประมาทกันว่า คนที่ไม่ประมาท ย่อมมองเห็นชัดแจ้งว่า มรณังมรณังความตาย มีโยทุกขณะทุกเวลา โดที่มันตายมาวันคืนเดือนปีมันผ่านไปก็คือตายมานั่นแหละ รูปร่างกายที่มีความแก่ความชราเลื่อนไปเรื่อยก็คือมันตาย มันตายจากที่เก่า อย่างว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องไปนอนในครรภ์มารดาในท้องแม่ ได้เก้าเดือนสิบเดือนโยไม่ได้ก็คลอดออกมาก็คือมันตายจากในท้องแม่ มาโยทางนอกนั่นเอง เมื่อมาโยทางนอกเราก็ไม่เรียกว่าตายเรียกไปอีกอย่างหนึ่ง แท้ที่จริงมานอนอยู่มันก็ตายอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนไป สีสันวันนะอะไรต่อมีอะไรมันก็เปลี่ยนไปเพราะมันแก่มันชรามันเจ็บมันไข้มันตาย แต่เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่ภาวนา มันก็มองไม่เห็น มันมองให้เห็นแต่สิ่งที่ จะลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินอยู่ตามอารมณ์ต่างๆ มีอะไรเกิดขึ้นก็หลงไปตาม ความเฮโลหลงไหลนั่นนั้น ไม่ได้นึกว่าตัวเองจะตาย ตัวเองแก่ทุกเวลา เมื่อแก่ทุกเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มีได้ทุกเวลา ด้วยเหตุนี้ มนุษย์คนเราและสัตว์ทั้งหลาย จึงบริโภคอาหารดื่มน้ำ จะต้องมนุษย์ก็ต้องนุ่งห่มผ้าผ่อนท่อนสบาย เพราะว่ามันหนาวบ้างเย็นบ้าง อะไรต่อมีอะไรคือว่ามันแสดงบทบาท ให้เรารู้สึกสำนึกในใจว่า ความแก่ความไข้ความตายมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างไร มันมีอยู่ทุกเวลา มันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก แต่ถ้าเราไม่ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก หรือว่ายิ่งกว่าลมหายใจเข้าออกแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจ มันเอามาหลอกลวงสังขารมารกิเลสมาร หลอกลวงให้ลุ่มหลงมัวเมา ยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเรา ถ้ามาตั้งใจภาวนาดูให้ดีแล้วอะไรเป็นของเราเล่า ผ้าผ่อนท่อนสบายที่เรานุ่งห่มใส่สอยนี่หรือเป็นของเรา ถ้าเป็นของเราทำไมมันจึงขาดมันจึง หมดไปสิ้นไป บอกให้อยู่อย่างนั้นไม่ได้หรือ ร่างกายสังขารก็ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหน เพราะมันเป็นของเราบอกได้ว่าฟัง สิ่งที่บอกไม่ได้ว่าไม่ฟังนี่แหละ ท่านว่าไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่เรา อย่ามาหลงยึดเอาถือเอา แต่จะว่าอย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่จะรู้ ไม่ใช่จะเข้าใจ เมื่อใดจิตไม่สงบไม่ตั้งมั่น ไม่มีสติปัญญาขึ้นมาในหัวใจแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจ เรียกว่ามันรู้หลง รู้ไปรู้หลง รู้ไปติดไปคล้องอยู่ในกิเลสกามวัตถุกามตลอด ตั้งแต่เกิดจนแก่ ตั้งแต่แก่จนตาย ตายแล้วมันก็ติดอยู่ในจิตในใจอันนั้น ก็หอบมาเกิดอีก เกิดอีก ก็ทุกข์อีก เป็นอีกอย่างนี้แหละ ระยะเดียวนี้ใจมันมีความรู้สึกอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าร่างกายตัวตนอันนี้รีบยกจิตใจขึ้นมา อย่าปล่อยให้อำนาจฝ่ายต่ำดึงไป ลากเข็นไป จงตั้งมั่นในใจของตัวเองอยู่ทุกขณะทุกเวลา รวมกำลังเข้ามาตั้งในจิตใจของตัวเองว่าเราตั้งแต่นี้ต่อไปจะเป็นผู้มีสติ ความระลึกได้โยในใจของเราทีเดียว ใจคนอื่นผู้อื่นใครจะทำดีทำชั่ว เป็นเรื่องของเขา แต่เราพูดภาวนาปฏิบัติบูชา ทำจิตทำใจของเราให้ผ่องใสสะอาดจะต้องรู้จัก รู้โยรู้จักรู้แจ้งรู้จริง ว่ามันเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งโลก ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอน มองเห็นความไม่เที่ยงตลอดกาล ดูเวลาเรายืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ มันจะอยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งตลอดกาลไม่ได้ นั่นแหละคือว่ามันความไม่เที่ยง นั่งที่แรกว่าสบายไปหน่อยก็เกิดไม่สบายขึ้นมา ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนในการนั่งเป็นยืน ยืนที่แรกก็ว่าสบาย ยืนนานๆเข้ามันก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เปลี่ยนเท่าไรเท่าไรมันก็ทุกข์อยู่อย่างเก่านั่นแหละ นั่นแหละจิตมันอยู่ที่ไหน จิตใจมันไม่ภาวนาไม่กำหนดนิ่งแน่วในใจของตัวเองก็ย่อมมายึดมาถือมาเป็นนั่นเป็นนี่ เวลามันไม่สบายขึ้นมา มันจะเอาแต่ความสบาย อย่างว่าอยู่ดีๆไม่ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เวลาลิ้นยุงมันมาไต่ตอมก็ อดทนไม่ได้ พุทโธไม่อยู่ในใจ วุ่นวายไปตามอาการเหล่านั้น หรือว่ามีบุ้งมีลานอะไรเกิดขึ้น จิตใจมันก็คอยไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งภายนอก จิตใจไม่อยู่ในใจไม่อยู่ในจิต จิตใจอยู่ที่ไหน จิตใจนั้นถ้าขาดสติเมื่อใดขาดสมาธิเมื่อใดขาดปัญญา เมื่อใดเวลาใดมันก็หลงอยู่ตามอาการเหล่านี้ ทุกขณะที่เราฟังเสียง เราจะได้ยินเสียงที่ได้ยินนั่นแหละก็คือว่าจิตใจมันอยู่ตรงนี้ ให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ให้ได้ สิ่งอื่นใดนอกจากนี้ไป ให้เห็นว่าทางโลกนี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอน ทางโลกก็เต็มไปด้วยทุกข์ ทั้งโลกก็เต็มไปด้วยหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเลยมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเอาใจไปไว้ที่ไหนใจไม่มีสติใจไม่ภาวนาใจไม่มองเห็นภัยอันตราย ที่จะมาถึงตัวแล้วก็เพลินไปตามอารมณ์ เวลาโลกผ่านตาก็หลงในโลกเวลาเสียงผ่านหูก็หลงในเสียง เวลากลิ่นผ่านจมูกก็หลงในกลิ่นถ้ากลิ่นหอมก็ชอบใจถ้ากลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบนั่นแหละ คือเมื่อสิ่งสัมผัสเข้ามามันพาให้ลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมันหลงแล้วก็หลงไปหมดทุกอย่างทุกประการท่านจึงให้ภาวนาเพียรเพ่งดู ให้รู้แจ้งด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาของตัวเอง ไม่ใช่ให้ผู้อื่นรู้ให้เห็นให้สอนให้มันก็เป็นแค่สอน เมื่อใจเราไม่สงบตั้งมั่นไม่รวมไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ก็สำคัญผิดคิดไปตามอารมณ์กิเลสนั้นๆลงท้ายที่สุดก็เรียกว่าหลง หลงคือไม่รู้โยรู้แต่ความไปความอยากความดิ้นรนในจิตในใจนั้น เรียกว่าหลงไหลไปตลอดกาลเมื่อมันหลงไหลไปอย่างนี้ ก็ไม่มีทางใดที่จะมาแก้ไข ก็แก้ที่ บริกรรมภาวนา หรือพิจารณามองให้เห็นในร่างกายสังขารของตัวเอง ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงหมดทั้งร่างกายสังขารนี่แหละ สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นก้อนทุกข์เป็นกองทุกข์อยู่อย่างนี้ ถ้าจิตไม่กำหนดพิจารณาก็ย่อมสำคัญผิดคิดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ไม่ยอมปล่อยยอมวางไม่ยอมรู้ไม่ยอมเห็น มัวเมาอยู่ในใจอันนั้นตลอดกาล เรียกว่าไม่แจ้งประจักษ์ในจิตใจ พุทโธไม่อยู่ในใจธัมโมสังโฆไม่อยู่ในใจแม้นึกน้อมได้ก็จริง แต่ความรู้จักรู้แจ้งในจิตใจภายในมันยังมองไม่เห็นเลยยังเป็น จิตเป็นสังขารเป็นวิญญาณเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไปตามภาษากิเลสของโลก เมื่อเวลามันแตกดับแล้วได้อะไรไปดูให้ดีเวลาเกิดมายังได้รูปขันธ์อันนี้เกิดมา เวลาคนเราตายเมื่อใดเวลาใดเห็นเขาหาบหิ้ววัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองไปได้แค่ไหน ไม่มีบุคคลใดหาบหิ้วไปได้หมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดแล้วก็นิ่งแน่วอยู่ในที่นอนนั่นเอง ไม่มีหอบหิ้วอะไรไป ได้อะไรไปมันไม่มีเอาอะไรไปก็ไม่ได้ เมื่อเกิดมายังได้รูปนามกายใจอันนี้มาคนเราเวลาตายเอาอะไรไป ไม่มีอะไรได้ไป ทิ้งไว้ในโลกนี้ มนุษย์ที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาก็เผาฝังบัดตามตามเรื่อง ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ร่างกายมนุษย์นี่มันเหม็น ตายแล้วก็เน่าเปื่อยผุพัง ไม่ใช่มันจะเป็นอยู่อย่างที่เรายืนเดินนั่งนอนนี่ มันเปลี่ยนไปแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างท่านจึงให้นึกถึงว่ารูปนามนี้ไม่เที่ยงนามรูปังอนิจจังนามและรูปนี้ไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเห็นภายในเห็นภายนอกเห็นอะไรก็ตามจงเข้าใจเถิดว่ามันไม่เที่ยง คือไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปย่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดกาล จิตมันไปอยู่ที่ไหน ลุ่มหลงมัวเมาไปอยู่ที่ไหน ต้องสร้างสติขึ้นมาความระลึกได้ทุกขณะทุกเวลาว่า คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่เที่ยง คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องทุกข์ เป็นเรื่องทุกข์ยากลำบากลำคาญเกิดมาแล้วมันจะไม่มีให้มันมีสุขสบายอย่างเดียวย่อมไม่ได้ ต้องรู้เท่าทันอยู่ตลอดเวลาคือว่ามันเป็นเรื่องทุกข์มันนั่งเป็นทุกข์นอนเป็นทุกข์ยืนเป็นทุกข์ กินถ่ายเป็นทุกข์อะไรต่อมีอะไรมันเรื่องทุกข์ทางนั้นแหละแต่ว่า เราไม่ตั้งใจภาวนาให้ดีมาสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบาย ที่ไหนมันสุขสบายไม่มีมีแต่ก้อนทุกข์กองทุกข์ ท่านจึงว่านามรูปังทุกขัง นามรูปังทุกขังมีอยู่ตลอดเวลา มันมีอยู่ในร่างกายสังขารทุกคนทุกรูปทุกนาม มีกายมีใจที่ไหนก็มีกองทุกข์ที่นั่น นามรูปังอนัตตา คำว่าอนัตตาคือว่าไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของเรา แต่จิตมันมายึดเอาว่าเป็นตัวของเรา เป็นกายของเราเป็นมือเท่า ร่างกายของเรามายึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดคิดว่าเป็นตัวเป็นตน แล้วมันเป็นไปถึงไหน เกิดมาไม่ถึงร้อยปีก็ตายไปตายไปทุกคู่ทุกคน ตายจนหมดไปแล้วเกิดมาใหม่ก็มาตายใหม่ไปอีก เรียกว่าเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่สติปัญญาของเราไม่ทันกับความลุ่มหลงมัวเมาอันมีอยู่ในใจ จึงได้กำเริบเสบสาร ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม ตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วมาลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ แล้วก็ยังจะมีความลุ่มหลงมัวเมาลืมภาวนาในจิตในใจไปเสียนั้นเรียกว่าเสียเวลา เสียเวลามาเกิด เสียเวลามาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาทุกข์มาเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้น จงเป็นผู้มีความเพียรเพ่งโยในจิตใจของตนให้ได้ตลอด นั่งก็ตามยืนก็ตามเดินก็ช่าง ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ทุกลมหายใจเข้าออก กำหนดให้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงอยู่ในจิตใจของตัวเอง จนจิตใจมีความสงบตั้งมั่น เกิดดวงปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดเรายึดของของเราทั้งปัจจุบันและอนาคตกาล เมื่อมาทำปฏิบัติในจิตใจของตนรวมจิตใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวได้เมื่อใดเวลาใด เมื่อนั้นเวลานั้นจิตใจดวงนี้ก็จะแจ้งใสบริสุทธิ์หลุดออกจากความโกรธความโลภความหลง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง